มาฮอดสถานีรถไฟแล้วครับตอนนี้ กำลังรอรถไฟครับ รอรถไฟตอนนี้ เพราะว่าเจแปนสิอัปเดต เบิ่งครับนี่ นี่คือเอจิครับ รอรถไฟ นั่งรอรถไฟ อัปเดตให้เบิ่ง สวยงามครับ อากาศเย็นสบายสบาย ครับ รถไฟ เบิ่งครับ ข้างๆก็เป็นที่ช้อปปิ้งครับ อากาศดีครับ นี่แหละครับเอจิ เจ อาร์ รอรถไฟ รถไฟบ่ทันมา เดี๋ยวจั่งใดก็ผู้ว่าเจแปนจั่งสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ